ซ่อนยังน้อง ซ่อนยังน้อง มันนอนกันเนี่ย อ๋อซ่อนน้องข้างหลบ อืมซ่อนยังซ่อนยังซ่อนได้ยัง หืม ซ่อนได้ยังน้องคือนอนบน หืม หืมซ่อนยัง หืม ซ่อนยัง หืม ซ่อนน้องบ่น้องคือนอนเบิดนอน เฉยๆแฮะ หืม หืม กะทิอาบแดดแล้วเหรอคะ กะทิคะอาบแดดแล้วคะลูก โอ้ไม่พูดกับแม่เลยนะคะ อะไรนะจะต่อทำไมเนี่ย ฮะจะเล่นกล้องเหรอคะ ถ้าหนูจะเล่นกล้องเหรอคะ ถ้าหนูจะเล่นกล้องเหรอคะ หืม หืมโอ้จะถ่ายรูปเองเหรอคะ ถ้าถ่ายรูปเองเหรอคะ ฮะ หืม ถ่ายรูปเองเหรอคะ อะไรเหรอคะไว้ อะไรเหรอคะพูดกับแม่ว่ายังไงนะคะ ไม่คิดถึงกันเหรอคะ คิดถึงไหมคะ ไม่ ไม่คิดถึงเหรอคะ ฮะไม่คิดถึงเหรอคะ ทำไมคะ หืม ทำไมไม่คิดถึงกันคะ หืม ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย หืม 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 หนูจะไปไหนเหรอคะ ฮะ หนูจะไปไหนล่ะคะ ฮะ ฮะจะไปไหน หืม ไปไหน หืม ไหนไหน หืม ไม่พูดเลยนะเดี๋ยวนี้ นอน นอนเลยตัวอะไรคะเนี่ย ฮะ มันเป็นตัวอะไรคะเนี่ย มันเป็นเป็ดเหรอคะ หืมเป็นเป็ดเหรอคะ เป็นเป็ดเหรอคะเป็นเป็ดหรือเป็นกะทิคะ เป็นเป็ดหรือเป็นกะทิคะ หืม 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 หืมเป็นบ่าวแหละ เป็นบ่าวแหละ หืม ใส่หมวกแล้วลุกไม่ได้เลยค่ะ หืมหมวกใหญ่ไปเหรอคะ หืม หมวกใหญ่ไปเหรอคะ โอ้โวยวายอีกโอ้ย ดูสิ หืม โอ้ย